ผม ครับตะวันนะครับหลักเศรษฐศาสตร์นะครับผมนี่เห็นชัดไหม เนี่ยเขียนอะไรนะครับผม หลักเศรษฐศาสตร์นะครับมันจะใช้ ตรรกะใช่ไหม ตรรกะยะ
ยอดเลย อันนี้ด็อกเตอร์เนี่ย เศรษฐศาสตร์นะ
เศรษฐ
เกี่ยวกับสังคมเนี่ย
สอง สอง
เออกินตัวใหญ่แล้วว่าขอผลต้นไม้นะ
เกี่ยวกับสังคมเลยเหรอครับเศรษฐศาสตร์นะครับผู้นำผมก็
บอกแล้วมันเป็นผู้นำเศรษฐศาสตร์อ่ะเกี่ยวกับเศรษฐกิจเหมือนกัน
หนึ่งนะครับก็ต้องมี จุดๆนะครับ วิชา
พอเพียงครับเศรษฐศาสตร์
เหมือนตรรกะเลยนะครับใช่ไหม
มันต้องบอกเศรษฐ
แต่พอถึงเศรษฐศาสตร์แล้วมันจะแยกก่อนนะครับแล้วค่อย
มันเขียน เศรษฐกิจพอเพียง
แล้วก็มาแยกอีกทีนะครับใช่ไหมจะเป็นอย่างนี้ แยกก็จะเป็นเครื่องมือต่อไป โอ้โหชิ้นนี้นะครับยุ่งละ ขั้นตอนที่สองใช้แทนเอานะครับเครื่องมือแต่ผมเห็นเขาบอกว่าครับผม ทรัพยากรครับ
ทรัพยากรครับมีน้ำ
ทรัพ
มีป่า มีเขา
ยากร
มีหิน
มีมากในที่แบบไงสำคัญสำคัญนะครับที่แบบจังหวัดอย่างเงี้ย
จังหวัดเชียงใหม่
ภาคอย่างเงี้ยครับ
เชียงรายตาก
ต่างๆฮะมีต่างๆ
นครสวรรค์ มีเกาะเสม็ดอะทะเลอะ
เป็นการมาแบบ
เศรษฐศาสตร์นะพี่ ก็เขียนเกี่ยวกับเศรษฐ